สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง แนวทางเลขเด็ดเลขดังครับพี่น้องเนาะก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับผมครับมื้อนี้ก็จะเป็นโค้งสุดท้าย อาจารย์พานทองครับผมครับ หลังจากที่อาจารย์พานทองได้ ปล่อยแนวทางไปคลิปแรกครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้อาจารย์ว่า เด็ดกว่าเก่าครับผมเด็ดยิ่งกว่าเด็ดครับพี่น้องเนาะครับ จังใดกะ ไปรับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับผมกับแนวทางของอาจารย์พานทองครับผม ครับตามสไตล์อาจารย์ เม็ดเดียวครับผมไม่ต้องกลับ ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังโค้งสุดท้ายอาจารย์พานทองครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็น กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมครับ ครับก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมพี่น้อง FC ที่เข้ามาอวยพรครับผมให้กับเก่ามาเชียร์ครับผมเนื่องในวันเกิดเมื่อวานที่ผ่านมาครับผมครับขอขอบพระคุณครับพรอันประเสริฐของพี่น้อง FC ก็ขอให้ กลับคืนสู่พี่น้อง FC ครับมีโชคมีลาภร่ำรวยไปน้ำกันเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงครับผมครับ เอาไปรับชมรับฟังตัวเลขโค้งสุดท้ายอาจารย์พานทองกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
ครับอาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ อัดคลิปยัง
ครับผมตั้งกล้องแล้วครับผม
ครับครับ
ครับ จังไดอาจารย์คือว่าโทษสายด่วนมาแบบเด็ดยิ่งกว่าเด็ดครับผม
เด็ด เด็ดเด็ดก็เด็ดก็เจ็ดเด็ดก็หกอีก
เด็ดกว่าเจ็ดเด็ดกว่าหกครับผม
ครับ
ป้า ตัวนี้แม่นตัวนี้แม่นแล้วมั้งครับผมบาดนี้
เอานะ ครับแม่นแล้ว
ครับ
เอานะ
ครับผม
วิ่งห้า
วิ
บน
่งบนห้า
ครับ จับคู่
จับคู่
850
850
วิ่งล่าง
เดี๋ยวนะครับ วิ่งล่าง
3
3
จับคู่
จับคู่
35
35โอ้ จับคู่
ปล่อยไปนี่เลยนะ
ครับผมปล่อยมือนี้เลยครับผม
เด็ดยิ่งกว่าเด็ดอีก
เด็ดยิงก็เด็ด อาทิตย์ที่ว่าเจ็ดเหรอครับผมบัดนี้
ไม่มาครับ
โอ้เจ็ดยังมาสู่อีก
ครับ 7ไม่มา6ไม่มี
7ไม่มา6ไม่มี
ครับผม
โอ้ที่ว่าเลขติดบนของ
ครับเลขติดบน567
อาจารย์ ที่ว่างไว้567
ครับ เขียนไว้ด้วย567เขียนไว้ด้วย
ครับ เลขติดบน567
ครับ
นี่แหละครับผม แต่อันคลิปแรกอาจารย์พานทอง
คิด แล้วเรียบร้อยแล้ว
ฟันไปที่7ตอนแรกครับผม
ครับผม
บัดนี้ เป็นหาครับผมเป็นหา
เปลี่ยน ครับครับ
ถ้าเล่นอยากเล่น2ตัวเลยครับผม
ถ้าเล่น2ตัวก็ตัดเล่น50อ่ะ
50เด้อครับผม
ครับผม งวดที่แล้วให้ไป50ล่างใช่ไหม
ครับผม
แล้ว ตอนนี้50ล่างไม่ใช่แล้วล่ะ
เป็นบน
5ล่าง
35ล่าง
ครับ
ครับ5บน5ล่างเด้อครับผม
ครับครับ
แต่ว่าล่างนี่ วิ่ง3ครับ
ชั่วแน่นอนชั่วทั้งสองเลย
ส่วนนี้ ครับ อันนี้เด็ดยิ่งกว่าเด็ดครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เด็ดยิ่งกว่าเด็ด
ครับ
เลข เพิ่นบ่หลายหางได้อครับผม ครับเม็ดเดียวคือเก้าครับผมไม่ต้องกลับ
เก้ามาเสียซื้อไว้ด้วยนะ
ครับผม
ครับ อย่าหาว่าไม่เตือน
ซื้อไป <laughs> นะฮะบอกมีเตือนครับผมครับผม850ครับ850กับ35เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตอนนี้อยู่ตลาดป่ะครับนี่
ครับอยู่ตลาด
อ๋อ ขายของหวานอยู่ครับ
ครับผม เอาแค่นี้แหละ
ใกล้หมดไปครับผมของหวาน
หมดแล้ว
อ๋อกำลังเก็บของ เมื่อใดอาทิตย์ว่าหันนั้นเกามาเชียกับไป
ครับผม
สะพานเทพสุดาเลยครับ
รู้แล้วเห็นอยู่
<laughs> โอ้เห็นอยู่
ได้เป็นสะพานเทพสุดา ไปเบิ่งงูเขียวใหญ่อยู่
วัด
บนภูสิงห์ปะ
แม่นครับผมพูดสิง
ใช่
งูเขียวใหญ่แล้วก็ไปเบิ้ง
นั่นแหละที่ สีทางไปบ้านก็สีทางไปเทพสุดา เป็นบ้านแรกเลยเขาข้ามสะพานน่ะ
ข้ามสะพาน อันเพิ่นขายพวกปลาแห้งปลาสมครับ
ใช่ใช่ ก่อนที่ข้ามสะพานไปภูสิงห์
อืม
บ้านอยู่หันละ หาดอกเกดอ่ะ
โอ้หาดอกเกต
ใช่
มันพี่น้อง FC ว่าคือบ่ไปหาดอกเกตครับ
หาดอกเกดแล้วก็ข้ามสะพานแม่น้ำสะพานมีสะพานใหญ่ๆยาวๆนะ
อืม ครับ
ที่เก่ามันเสียไปแม่นบ่
ครับผม
นั่นละ บ้านอยู่หันละ
นวลวิเศษบ่นบ่ครับ
ครับครับ
เอา
มันตั้งหลายชื่อนะ
ครับผม โนนวิเศษครับ โน่นขักโน่นเนี่ยครับผมเอา
ครับนั่นครับนั่น
<laughs> ครับ
สูงเกินเกินลำเปล่าแล้ว
พระโรงพยาบาลภูเขาเหรอครับโน่น <laughs> สูงครับ เอานี่ครับผมเป็นโค้งสุดท้ายของ อาจารย์พานทองเด้อครับผมครับเด็ดยิ่งกว่าเด็ดครับผม
ครับ ครับ
7ไม่มา6ไม่มีครับผม5มาแรงแล้วครับผมตอนนี้
ครับหามาแรงมากเลย
ครับ เพราะว่าเลขของเพิ่นติดบนนี่คือ5 6 7ต้องมีให้เห็นครับผม
ครับ
ต้องมีให้เห็น เอากสิรบกวน เวลาของอาจารย์ซ้ำนี่เด้อครับผม
ครับผมว่ามานี่เลยนะ
ครับผม
ครับผม
ครับขอบพระคุณอาจารย์พานทองครับผมอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับผมร่ำรวยไปน้ำกัน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เอาครับพี่น้องครับผมครับ นี่ก็คือเป็นที่เด็ดโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะครับผม จาก ครับเขี่ยวกันอยู่ระหว่างหากับ7ครับผม คลิปนี้อาจารย์พานทองมาฟันธงให้ครับผมโค้งสุดท้าย หาเด้อครับพี่น้องหามาแรงก็6แล้วก็7ครับผม ครับ วิ่งบน5 3ตัวบน850ครับไม่ต้องกลับครับพี่น้องเนาะ ครับกลับแน่ก็ดีครับผมแต่ว่าเพิ่นตัดให้50ตัวเดียวครับผม เลขล่างกะ วิ่งล่าง3จับคู่35เม็ดเดียวครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ1 กรกฎาคม 66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ